อ่านี่นะครับผมก็จะมารีวิวท่อรถคันนี้นะครับ ท่อคู่ในตำนานครับ SC ครับ SC ท่อคู่ครับ เป็นฟูฟูไทเทนะครับผมเป็นฟูไทเทนะครับคันนี้ครับใน ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับหกห้าศูนย์ อาร์ ครับเจ้าของรถอยู่นู่นครับ ยืนหล่ออยู่นู่นครับนี่ครับพี่กุ้งนะครับผมนี่ครับ กับท่อ SC SC สั่งตัวนี้เขาสั่งทำนะครับ สั่งทำทั้งหมดนะ เป็นไงนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยนะสตาร์ทแอบสตาร์ทรถพี่เขาแล้วนะนะครับแอบสตาร์ทรถพี่เขาลองฟังเสียงนะครับอ่านี่ครับเสียงเดินเบานะครับ เดินย่องย่องครับ เดินเบานะครับ ปลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สั่งทำพิเศษครับ ฟูครับ นี่นะครับ อ่าทีนี้ลองไปฟังเสียงกันสักหน่อยครับ เสียงเพราะๆครับ รถโยกเลยนะครับ โอ้โห มันสั่นมาก อ่า โอเคครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับท่อ SC นะครับผม